อยากจะขอชวนมาฟินค่ะ อร่อยฟินบินได้กันที่ Phenix เป็นแหล่งรวมอาหารทั่วโลก
อ๋อ
ถ้าเรามีโมเดลที่ตอบโจทย์ Build Network แล้วก็สร้างพลัง
อืม
แล้วก็สร้างบุคลากรในวงการอาหาร มารวมอยู่ที่ประเทศไทยก็จะยิ่งเสริมพลังของธุรกิจด้านอาหารแล้วก็เรื่องการท่อง้เที่ยว
โอ
แล้วก็เสริมเรื่องของเศรษฐกิจและการเติบโตให้กับประเทศไทย
เป็นข่าวใหญ่ฮือฮาในวงการธุรกิจการค้า และการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของไทยในเวทีโลก เมื่อมหาอำนาจยักษ์ใหญ่อย่างบริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชน หรือ AWC ภายใต้การนำของลูกสาวเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดี คุณเอ๋วัลลภา ไตรโสรัสได้ทุ่มเม็ดเงินมหาศาลกว่า 10,000 ล้านบาท เพื่อทำการยกระดับปรับโฉม ห้างพันทิพย์ประตูน้ำในอดีต ให้กลายเป็นศูนย์กลางค้าส่งอาหารระดับโลก ภายใต้ชื่อ Phenix เพื่อสร้างตำนานใหม่ในแบบอร่อยฟินบินได้ เตรียมพร้อมเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างในวันพุธที่ 26 มิถุนายนนี้ทำให้กฤษณะทัวร์ยกล้อ ต้องมาขอสัมภาษณ์เปิดใจราชินีแห่ง Phenix คุณเอ๋วัลลภา ไตรโสรัสครับ สวัสดีครับคุณเอ๋ครับ
สวัสดีค่ะพี่อ๋อยค่ะ
วันนี้กฤษณะทัวร์ยกล้อก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้มาเปิดอาณาจักรเมืองอาหารโลกที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในอีกไม่กี่วันจากนี้ไปแหมถ้าเกิดพูดสมัยก่อนเราบอกว่าห้างพันทิพย์ตำนานศูนย์การค้าไอทีแต่ตอนนี้ต้องลืมไปเลยใช่ไหมครับคุณเอ๋ครับ
ตอนนี้เราจะเรียกว่า Phenix ค่ะ เป็นแหล่งรวมสุดยอดความอร่อยกันที่ Phenix อยากจะขอชวนมาฟินค่ะ เราก็เลยเรียกว่าอร่อยฟินบินได้กันที่ Phenix ค่ะ
อ๋อ
เป็นแหล่งรวมอาหารทั้งโมเดลแบบ retail แบบ wholesale แล้วก็แบบที่รวม ecosystem ทั้งหมด เรียกว่ารวมทุกอย่างเกี่ยวกับอาหารมาที่นี่กันค่ะ
เอ๊ะอย่างนี้จุดเริ่มต้นหรือแรงบันดาลใจที่ทำให้ AWC เข้ามาขับเคลื่อนเรื่องของเมืองอาหารโลกในเมืองไทยอันนี้คืออะไรครับ
ค่ะ แหมต้องขอบพระคุณพี่อ๋อยใช้คำว่าเมืองอาหารโลกนี่ฟังแล้วก็ต่อเนื่องกับคอนเซปต์ตอนที่ AWC เริ่มคิดเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ทำเรื่องของ Lifestyle Real Estate ก็คือเน้นเรื่องของท่องเที่ยวเรื่องของความสุขเพราะเรามีโอกาสได้ทำ property ที่ได้ส่งความสุขแล้วเราก็เลยมองว่าโอ้โหเมืองไทยเรามีความพิเศษเรื่องของอาหารเราก็เลยมองว่าเอ๊ะยังไม่มีโมเดลที่เป็นศูนย์กลางเรื่องของอาหาร
อืม
แล้วพอศูนย์กลางอาหารเนี่ยเราก็เลยเริ่มจาก wholesale ก็คือผู้ซื้อผู้ขายจะได้มาเจอกันพบแหล่งรวมของวัตถุดิบด้านอาหารต่างๆ
อ๋อ
แล้วก็ต่อเนื่องมาบอกว่าแล้วถ้ามาเจอกันพบแหล่งรวมวัตถุดิบก็จะต้องมีการ test sample มีการลอง test kitchen หรือลองทำเมนู ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นต้องชวนร้านอร่อยทั้งหมดทั่วประเทศเรามารวมกันเรียกว่าสร้างแหล่งรวมสุดยอดความอร่อยกันที่นี่ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นค่ะว่านอกจากมาค้าขายแล้วก็ต้องมาได้นั่งชิลนั่งเจอกันคุยกันค้าเจอลูกค้านัดเพื่อนมานั่งทำงานมาชิมมาทานมาอร่อยแล้วก็มาเจอกันที่นี่ ก็เลยเป็นคอนเซปต์ของแหล่งรวมที่เราเรียกว่า เป็นทั้ง World Food Wholesale Hub แล้วก็มาต่อว่าเป็น Food Lounge ที่มี Space ใหญ่ที่สุด เพราะว่าพอดี AWC เราก็มีโอกาสทำโรงแรมในรูปแบบต่างๆ ก็เลยบอกว่างั้นเอาประสบการณ์ของ Hotel Lobby Lounge Resort มารวมกันอยู่ในพื้นที่ทั้งตึกของ Phenix กัน ดีใจว่ามีโอกาสได้สร้างเมืองไทยเราให้เป็นศูนย์กลางอาหารระดับโลก เพราะว่าวันนี้ไม่ได้รวมแค่ผู้ขายชั้นนำในวัตถุดิบด้านอาหาร แต่มี International Pavilion หลากหลายประเทศมาเปิดแล้วก็showcase Product ระดับ top ของประเทศต่างๆ ตอนนี้มี 10 กว่าประเทศค่ะ ก็มีจีน ออสเตรเลีย สิงคโปร์ อินเดีย อินโดนีเซีย เรียกว่ารวมหลากหลายประเทศทั่วโลกเนี่ย แล้วก็จะค่อยๆทยอยมา เราก็เลยได้สร้างเมืองไทยเรานะคะ แล้วก็สร้างให้มีพื้นที่หรือเป็นเหมือน pantry ที่จะได้เชื่อม แล้วก็เชิญชวนเรียกว่าผู้นำในวงการอาหารทั่วโลกมารวมกันอยู่ที่ประเทศไทยกัน AWC ก็มีโอกาสได้ผนึกพลังกับพันธมิตรทั้งภาครัฐเอกชน แล้วก็พันธมิตรต่างประเทศก็อย่างโคลอนเมเซ่ที่จัดงานไทเฟกอนุกาเอเชีย ซึ่งก็เป็นงาน
อ๋อโอ้นี่โด่งดังมากนะฮะอ่า
ด้านอาหาร ค่ะที่มาจัดที่ประเทศไทยแล้วก็ใหญ่ที่สุดในเอเชีย เราก็อยากจะสานต่อหลังจากได้มีโอกาสคุยกันเนี่ยโมเดลที่เป็น Exhibition มีมาจัดช่วงนั้นเนี่ยก่อนและหลังก็จะได้มาเชื่อมต่อกับโมเดลที่เป็น permanent หรือแบบยั่งยืนต่อเนื่องกันด้วยกันที่ Phenix อย่าง Chef Championship นอกจากมีการแข่งกันที่งานไทเฟกอนุกาเอเชีย
ครับ อ่า
เราก็อาจจะเป็นการแข่ง finale กันที่งานแล้วเราก็แข่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่
ครับ
Phenix เราก็เลยจะมีห้องที่เป็น Phenix Grand Ballroom ใหญ่ถึง 2,600 ตารางเมตร
อืม
เรียกว่าสามารถที่จะจัดงานทั้งกิจกรรม World Chef Championship หรือว่างานคอนเสิร์ตต่างๆ ที่ก็จะลิงก์ไปกับอาหารค่ะ เพราะว่าถ้าใครมาจองคอนเสิร์ตที่นี่นี่จะไม่เหมือนที่ไหน เพราะว่าได้มี voucher ไปทานอาหารใน Food Lounge ทั้งหมดในตึกได้อย่างอร่อยอร่อยก่อนที่จะ enjoy กับคอนเสิร์ตระดับโลกด้วยที่นี่ แล้ว
ที่อย่างนี้พวก street food อะไรอย่างนี้ก็ต้องมาเลยฮะหรือ้ระดับมิชลินห้าดาวอะไรต่างๆนี่นะครบเลยไหมครับ
โอ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เราก็มีโอกาสได้ชวนเรียกว่าร้านดังทั้งหมดทั่วประเทศก็เลยจะเป็นที่รวมของมิชลินสตรีทฟู้ดที่เยอะที่สุดในประเทศไทย เรียกว่าต่อไปเรากว่าจะไปแต่ละที่บางทีเราก็อยากจะไปชิมหลาย
อืม
ๆ อย่างเนี่ยแล้วก็บางทีก็อาจจะจอดรถไม่สะดวกเดินทางไม่สะดวกต่อไปมาอยู่ใน
ครับ
Phenix ค่ะ เรียกว่าเป็นตึกที่เราเตรียมทั้งเรื่องของการจอดรถการเข้าถึง